อ่าสวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ผมอยู่นะครับ แล้วก็ผู้ที่เป็นสมาชิกของกลุ่ม เพื่อนกันทุกที่ใน Facebook กลุ่มนะครับ นะโอเค วันนี้ผมมีแอปอีกตัวนะครับ มานำเสนอนะครับ ในระบบ ที่ใช้ในการสื่อสารนะครับ คล้ายกับ Zello นะครับ เป็นระบบของ อ่า True นะครับ True Push to Talk นะครับ True Push to Talk นะครับหน้าตัวแอปมันก็จะเป็นสีแดงๆเห็นไหมครับ ที่หน้าจอโทรศัพท์ของผมเนี่ยครับ สีแดงๆนะครับ แล้วก็มีรูปวิทยุสื่อสารนะครับ มีคลื่นสัญญาณพุ่งออกไปนะครับ เขียนว่า True Push to Talk นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามา ดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ติ๊กเข้าไปครับ นะโอเคนะครับนะถ้าท่านโหลดแอป True มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โหลดมาอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับ โหลดติดตั้งมาแล้ว หรือท่านที่มีระบบ True อยู่แล้วนะครับในโทรศัพท์ของท่านหรือท่านที่ใช้ Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สาม Gen เป็น True Push to Talk อ่า Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สาม อยู่นะครับนะมีระบบ True Push to Talk อยู่แล้วนะครับ ก็ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนเข้ามาใช้งานนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนเข้าเข้ามาค้นหาห้องเราได้นะครับอ่ะโอเคนะครับ <coughs> ตัวทีครับนะโอเคนะครับอ่าก็สมมติว่าเข้าชื่อผู้ใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปเรียบร้อยแล้วอ่ะใส่เบอร์มือถือผม นะครับ โอเคนะครับโอเค ผมจะลงทะเบียนแล้วนะ เข้าสู่ระบบผมลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมใส่เบอร์มือถือผมไปนะครับผมเข้าระบบนะครับ อ่าโอเค เข้าระบบนะครับ ห้องใน True Push to Talk มันก็จะมีห้องมีการค้นหามีอะไรปุ๊บคล้ายๆ หลักการเหมือนระบบ Zello เลยนะครับโอเค อันนี้นะครับที่โชว์อยู่หน้าจอที่มีอยู่สามสมาชิกอยู่สามท่านนะครับ เป็นห้องของกลุ่มเพื่อนกันทุกที่นะครับนะห้องของกลุ่มเพื่อนกันทุกที่นะครับ ถามว่าท่านจะรู้ได้ไงว่าห้องเพื่อนกันทุกที่จะเข้ามาคุยเข้ามา standby เข้ามาเป็นสมาชิกเข้ายังไงนะครับ ท่านเห็นเลขข้างบนไหมหนึ่งสามศูนย์สี่หกนะครับ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์สี่หกโทษทีผมพูดตกหนึ่งไปคำหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งศูนย์สี่หกท่านค้นหาเลยครับฮะค้นหาห้องครับ ห้องเราไม่มีรหัสนะครับ ไม่มีรหัส มีแต่ ไอ ดี ห้องก็คือเวลาท่านเข้าไปค้นหา และมันถาม ไอ ดี ไอ ดี ของห้อง อ่าหมายเลขอะไรนะครับ ท่านใส่เข้าไปเลยว่าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์สี่หกครับ เลขนี้คือเลขห้อง เพื่อนกันทุกที่ในระบบ Push to Talk ห้องเราเน้นย้ำนะครับในห้องเราไม่มีรหัสนะครับ ท่านเข้ามา standby ได้ ถามว่าค้นเนี่ยค้นหายังไงนะครับ ท่านอาจจะมีห้องของท่านอยู่แล้วนะครับ บางคนก็รู้แหละนะครับ ท่านไปใส่เครื่องหมายบวกครับ ข้างบนเห็นไหมขวามือด้านบนตรงมีขีดสามขีดครับ ใส่เครื่องหมายบวกครับ นะ มันจะมีเข้าร่วมกลุ่ม ค้นหากลุ่ม สร้างกลุ่ม ชื่อผู้ติดต่อสแกน คิว อาร์ Code นะครับนะเข้าทำเข้าทำตามขั้นตอนคล้ายๆกับ Zello นะครับ เหมือนท่านเข้าค้นหาห้องของท่านในระบบ Push to Talk ครับ เหมือนกันครับ หลักการเดียวกันนะครับนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นบัญชีการตั้งค่าต่างๆนะครับ ของระบบ Push to Talk นะ นะโอเค เมื่อท่านเข้าท่านอาจจะเข้ามาแล้ว เข้ามาในระบบแล้ว ท่านเห็นตัวรูปหูฟังที่มันเป็นสีแดงๆไหมครับ ที่อยู่ขวามือจอที่มันมีขีดสามขีดและมีสี่เหลี่ยมนะครับ ท่านต้องเปิดด้วยนะ อันเนี้ยโอเคอันนี้ผมปิด ผมจะไม่ได้ยินคนในกลุ่มพูดกันเลยนะครับ ถ้าติ๊กเข้าไปปุ๊บเห็นไหมมันจะขึ้นโชว์ว่าฟังกลุ่มนะครับ ท่านถึงได้ยินชื่อคนในกลุ่มนะครับ นะโอเคเมื่อท่านเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมีเป็นเพื่อนแบบเนี้ย ผมเห็นท่านมา standby ผมก็จะรับ ท่านให้เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนผมในนี้นะครับ ในระบบนี้นะ นะครับ โอเคนะครับ นี่คือระบบห้องของ Push to Talk ของกลุ่มเพื่อนกันทุกที่นะครับ รหัสห้อง หนึ่งสามหนึ่งศูนย์สี่หก ครับ ดูมุมขวาจอด้านบนเอ้ยมุมซ้ายจอด้านบนเลยนะครับ โอเค วันนี้พูดผิดพูดถูกหลายอย่างนะครับ เช้าเลยนะครับ ผมอัดวิดีโอนะครับ วันนี้นะ ก็ฝาก กลุ่มเพื่อนกันทุกที่ในระบบ Push to Talk นะครับ โอเค เข้ามา standby เข้ามาพูดคุยนะครับ อย่าลืมนะครับ นะครับ เมื่อท่านเข้ามาแล้วนะครับ ใส่รูป ใส่รูปในโปรไฟล์ของท่าน ใส่รูปในโปรไฟล์ของท่านนะนะครับ เอารูปหล่อๆมาใส่นะครับ เราจะได้เห็นหน้าเห็นตากันนะครับ แล้วถ้าท่านยังไม่ได้รับนามเรียกขาน ที่เป็น call sign นะครับ นามเรียกขานที่เป็น call sign เอฟ อี เท่าไหร่ก็แล้วแต่ให้ท่านใส่ชื่อของท่านก่อนนะ ใส่ชื่อของท่านให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมรูปนะ เข้ามา standby เราจะได้เห็นหน้าเห็นตากันว่าท่านมีตัวตนนะ ท่านมีชื่อนะ อย่าไปเอารูปคนอื่นมาใส่นะ เอารูปของตัวเองนะครับ รูปของตัวหล่อๆเองนะ แล้วผมเอ่อบอกที่ว่า trick ดีๆอย่าง trick หนึ่งนะครับว่า True Push to Talk เนี่ย เอ่อส่วนมากเราจะโหลดรูปจากในมือถือไม่ค่อยได้นะ ให้เราถ่ายรูปตรงๆของเราเลย หรือถ่ายเดี๋ยวนั้นนะครับเซลฟี่ถ่ายเลยนะครับ แล้วก็โหลดมานะครับ บางทีมัน เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่า ไฟล์มันใหญ่ไงไฟล์รูปมันใหญ่มันก็เลยไม่รองรับนะครับ ก็ถ่ายถ่ายหรือโหลดหรือถ่ายหรือ เซลฟี่เดี๋ยวนั้นนะครับ จะให้เห็นหน้าเห็นตาด้วยนะครับนะใส่ชื่อนามและขานของท่านเอง หรือใส่ชื่อเล่นชื่อจริงอะไรก็แล้วแต่นะครับ แก้ไขนะ นะครับ ก็ฝากห้องกลุ่มเพื่อนกันทุกที่ในระบบ Push to Talk ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ